ห่าวหันสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่เจ้าผู้ทุกคนพี่น้องเนี่ยคะแนนแน่โอ้แน่ใจยาใจแซบอันตำมะฮงกับเขาวเห็นไข่แน่เลยกำลังอีตำมาเอือดนอนไข่ดอยเลยสายตึงกำหนึ่งอีตำแบบอันธรรมศาสตร์หวานหน้าใส่น้ำปูใส่มะเกาะใส่มะนาวหน่อยหนึ่งเถอะได้อีตำกับข้าวกินอยากกินแนวนั้นไข่น่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนี่ยคะแนนก็เรียวเราเด้ตำแบบอันหวานๆเทใส่อัน มะเขือเหลืองแอแล้วก็ใส่อันผักบุ้งหน่อยหนึง นี่เลย ใส่น้ำปูหน่อยหนึง ใส่ปลาแร้หน่อยหนึงกับมะนาว นวดๆเข้ากันซะกินเบิ่งได้เป็นตากินไหม อื้อสมบานละลาด บ่ใส่น้ำตาลใส่แต่แป้งนัวเกลือ ส้มนัวละลาด เป็นตากินตึกคือน้ำลายเอือกแล้วมาเสียงตึกพี่น้อย มาเด้อพี่น้องเด้อเด้ เมาข้างไง กินตำส้มกับตำแบบธรรมชาติหวานหน้าไทยบ่ซาข้างเนี่ย อืม ครับครับครับ ส้มนัว อืม บ่นั่งเห็นหน้าก็ได้มานั่งละลาเธอ มาไม่เตรียมมันก็ไอ้หลังซะเหอะ
อือฮึ ก็ไปตักมาให้กิน
แค่หลานจ้ายมากินน้ำก่อนไม่ยากเขากล่องมาเล่น หลายไปเลย หุ่นบ่ดีแต่ว่าเนาะ อืม ครับเขา เฮือนไหนโอ้ก็เฮือนให้หน่วยแต่พี่น้อง เงินเก่าแก่แต่เจ้า อ๋อกินน้ำกุ้ง อืม อืมของ
อืมน่าจะ
ตำใส่มะกอก น้ำปู ปลาแร้หน่อยนึง สมน้อยละลัดไม่ใช่ใส่น้ำตาล อืม ตำแบบเก่าแก่แต่เจ้า มันมักกะปิหน่อย อืม มะเขือ เฮ้ยล่ะ
เพิ่มกำลัง
บ่หลานจ้าเขากล่องน้ำกับครับ เมื่อขี้หนูทิ้งกำนึงนะ ทิ้งถุงยางสำเร็จ อืมอืม กำแล้วเกินกันสุนป้อไม่ได้เขากล่องเขาตอนเนาะ สอแต่สอบ้า สอลูสอหลานขายมาเจ้าไหน อ๋อ ไม่ไปเลยมากเลย ได้กินแป๊บซีนเมื่อวานอะไรใครเนี่ย หูเฟดมั้งเหรอ
โอ้แม่มาค่ะเลย ไปจับไปจับไปบ่อยสักน้อง เจ้ามาคนนี้
เอาหันมาเยอะนะพ่อแม่พี่น้องนะ มาที่นี่คือนั่นกันเนาะ
เอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ว่า